สวัสดีครับ โอเอ๋วเองนะครับ วันนี้โอเอ๋วจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับการขออนุญาตสถานที่ผลิตอาหารครับ เพื่อให้สถานที่มีความถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด มีความสะอาดและปลอดภัย วันนี้โอเอ๋วจะขอพาพี่ๆผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ มาดูขั้นตอนและวิธีการขออนุญาตสถานที่ผลิตอาหารกันครับ เริ่มต้นโดยการที่ทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตจะให้ผู้ประกอบการเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับแบบแปลนสถานที่ผลิตอาหารกันก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าอาคารและสถานที่นั้นควรจะออกแบบและมีอะไรบ้าง โอเอ๋วจะขอยกตัวอย่างแบบแปลนสถานที่ผลิตอาหารมาให้ชมกันนะครับ โดยจะขอยกตัวอย่างเป็นโรงงานน้ำผลไม้นั่นเองครับ อาคารผลิตจะต้องมีความแข็งแรง มั่นคง แยกพื้นที่จากที่อยู่อาศัย และเพื่อความสะอาดและลดการปนเปื้อน ใครก็ตามนะครับ ที่จะเข้าสู่บริเวณผลิต จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องเปลี่ยนชุดก่อน และล้างมือก่อนเข้าสู่บริเวณผลิตนะครับ สำหรับห้องน้ำจะต้องแยกออกมาจากบริเวณผลิต ไม่เปิดเข้าโดยตรง คราวนี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าเราจะผลิตน้ำผลไม้ จะมีขั้นตอนอะไรกันบ้าง เริ่มต้นโดยการรับผลไม้และขวดสะอาดที่ใช้บรรจุน้ำผลไม้นะครับ จากนั้นจะเป็นการเตรียมผลไม้เช่น ล้าง หั่น คั้นน้ำ ผสมส่วนผสมอื่นๆ ต้มฆ่าเชื้อ บรรจุขวด ติดฉลาก ก่อนจะนำส่งออกขาย จากขั้นตอนทั้งหมดนะครับ เราก็จะพอรู้ว่าสถานที่ของเรานั้นจะต้องมีห้องอะไรบ้าง ซึ่งจากตัวอย่างโรงงานนี้นะครับ ก็จะมี ห้องรับวัตถุดิบ ห้องเตรียมวัตถุดิบ ห้องเก็บขวดสะอาดเปล่า ห้องผสม ห้องบรรจุ ห้องติดฉลาก ห้องเก็บผลิตภัณฑ์สำเร็จ และเพื่อความสะอาดในการผลิตรอบถัดๆไป ห้องล้างอุปกรณ์การผลิตก็จำเป็นที่จะต้องมีด้วยนะครับ หลังจากได้พูดคุยเรื่องแบบแปลนสถานที่ ขั้นตอนถัดมาก็คือ การยื่นขอตรวจประเมินสถานที่ผลิตอาหาร เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารว่าถูกต้องและครบถ้วนแล้ว ให้ผู้ประกอบการยื่นคำขอตรวจสถานที่ผลิตอาหาร ผ่านทางระบบ e-submission และชำระค่าคำขอตรวจสถานที่ผลิตอาหารนั่นเองครับ การลงตรวจสถานที่โดยเจ้าหน้าที่ จะใช้หลักเกณฑ์ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่สองศูนย์ ซึ่งก็คือข้อมูลที่ทางผู้ประกอบการได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ในขั้นตอนแรกนั่นเองครับ และหากมีจุดที่ต้องแก้ไขภายหลังการตรวจ ทางผู้ประกอบการจะต้องแก้ไขให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ และเมื่อตรวจแก้ไขสถานที่เสร็จ จะมีการชำระค่าส่วนต่างของการตรวจ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนแรงม้าและคนงานนั่นเองครับ หลังจากนั้นให้ผู้ประกอบการรอรับผลการตรวจประเมิน หรือ Audit Report นั่นเองครับ การขออนุญาตสถานที่ผลิตอาหารจะแบ่งเป็น หนึ่ง สถานที่ที่เข้าข่ายโรงงาน จะใช้การยื่นเอกสารตามแบบ อ หนึ่ง ถ้าสถานที่ไม่เข้าข่ายโรงงาน ใช้การยื่นเอกสารตามแบบ สบหนึ่ง นั่นเองครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจเอกสารและแจ้งกับทางผู้ประกอบการหากมีจุดที่ต้องแก้ไขครับ สำหรับการชำระค่าคำขอ จะมีอัตราตามแบบเอกสารที่ยื่น หากยื่นเอกสารตามแบบ อ หนึ่ง จะมีค่าคำขอ สองพัน บาท ส่วนแบบ สบหนึ่ง จะมีค่าคำขอ หนึ่งพัน บาทครับ เมื่อเอกสารครบถ้วนถูกต้อง ทางเจ้าหน้าที่จะทำการออกใบอนุญาตและเรียกผู้ประกอบการให้มารับใบอนุญาต และหากสถานที่ผลิตเข้าข่ายโรงงานนะครับ ผู้ประกอบการจะต้องชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตผลิตอาหาร หนึ่งหมื่น บาท การขออนุญาตสถานที่ผลิตอาหารไม่ได้หมายความว่าผู้ประกอบการจะสามารถผลิตอาหารออกขายได้นะครับ จะต้องมีการยื่นขอเลขผลิตภัณฑ์ หรือที่รู้จักกันในนามของเลขอย.นั่นเองครับ เท่านี้ผู้ประกอบการก็สามารถดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ สำหรับวันนี้โอเอ๋วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ